ขบวนรถที่จะเข้าเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 429 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครราชสีมา ตลอดปลายทางสถานีชุมทางบัวใหญ่เดินทางในเส้นทางสถานีหนองแมวโนนสูงมาค่าเมืองคงนนทองหลางตลอดปลายทางสถานีชุมทางบัวใหญ่รอการโดยสารที่ชานชาลาที่ 1 ค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 429 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครราชสีมาตลอดปลายทางสถานีชุมทางบัวใหญ่ มีตั๋วใช้ในการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้และนำสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีชุมทางถนนจิระไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี บ้านกอหนองไผ่น้ำบ้านกระโดนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ